เอาเอาเอาไอ้เหี้ยนี่ใครวะน่ะ
มีอีกนะข้างหลังอีกนะพวกมัน
สภาพมันมีบัตรเปล่าอย่าไปยุ่งอะไรตรงนี้เอาตัวนู้นก่อน
สนับพี่สนับสนับตัวนี้สนับ
เอาเหรอ
หมัดเปล่า
ไอ้เหี้ยมึงนี่เถียงกูกูก็ไม่เห็นมันถืออะไรเลย
ผมได้ยินเสียงสนับไง
ไอ้เซิร์กไงโง่
ขอโทษงับพี่ตีงับ
แก๊งแก๊งแก๊ง
หน่องไม่ได้ตั้งใจงับ เมื่อกี้มันตั้งใจปาดลุงนี่
โอ้ยเมื่อกี้มันมันถ้ามันขึ้นรถลุงเนี่ยได้เลยเนี่ย
ตะกี้พี่เห็นได้ตอนนี้
มันมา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 เพิ่มมันมาเติมมันมาเติมลุงมันมาเติม
แปดแสนล้านกว่าคนอ่ะ
โอ้ยโอ้ยลุงลุง
ไอ้แปดแสนล้านกว่าคนอ่ะขึ้นรถช้าก็ตายเด้อ
พี่
ขึ้นรถช้าก็ตายเด้อไอ้เซิร์ก
พี่ ไม่ใช่คันนี้ไม่ใช่ฝั่งนี้พี่รถไม่ได้ขึ้นฝั่งนี้
ไอ้เซิร์กโคตรโง่อ่ะไอ้เหี้ย
กูไปแล้วเฮ้ยมึงอย่าเตะรถกูมันรับ
ไอ้เซิร์กโคตรโง่อ่ะ
เรียกว่าเลย
อย่าเป็นห่วงเพื่อนเพราะเพื่อนไม่ได้เป็นห่วงกู
ว่าว่าว่า
เยอะด้วย
เพื่อนเรามาแล้วไง
พี่จะขึ้นฝั่งซ้ายเฉย ขวาไม่ใช่ซ้าย ได้นะ
ไอ้พวกเรามาไปลุย
ไป
ลุงผมมีเกาะได้นะ
ละลายเกาะละลายเกาะละลายเกาะหน่อยเด้อ
แจ็คกี้ไปขี้ครับยังไม่ได้มาเลย
เอาแม่งดิไปพี่
เอกุซ่าเตเมรา
ตึงหัวตึงตึงเนี่ยโล
เป็นที่อะไรใส่ที่อะไรใส่ที่อะไรน้องกูฮะนี่อะไรน้องกูฮะนี่อะไรนี่อะไร ฮะ นี่อะไรต่อยไม่หลุดด้วยมาดิ หนีหนียังหมา
ที่อะไรกระจอกไอ้สัตว์
เลี้ยงหมาไอ้เหี้ย เลี้ยงหมาฮะนี่อะไรหนีเลี้ยงหมา เลี้ยงหมา เลี้ยงหมาเหี้ย นี่อะไร
อยู่นี่อย่าเหวออย่าเหวอดิงงเหี้ย
สว่างไอ้เหี้ย
กินในคนเดียวไม่พอมือหรอก
กูคนเดียวไม่ยังได้ไอ้เหี้ยมาดิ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 ไอ้เหี้ยมาดิไอ้สว่างกระจอกควยมาดิ
เว้ยคนโง่เหี้ย
จอดจอดโอ้โห
วางศพด้วยครับวางศพด้วยนะ
วางศพด้วยครับวางศพด้วยครับ
วางศพด้วยครับวางศพด้วย
ห่อ
เก็บอาวุธทุกคนเลยเก็บเก็บ
พี่หน่อยครับ
เก็บเก็บอาวุธเลยเก็บอาวุธเลย
ได้ครับเดี๋ยวผมช่วยห่อ
ชุบธนาคารก่อนเลย ชุบก่อนเลยไม่ต้องห่อ
ได้ครับ
ลุงลุงครับเก็บอาวุธด้วย
ได้ครับอ้าวหมอมีคนเดียวเองอ่ะ
อ่าตลอดตลอดมาด่วนๆเลย
อุ้ย
ทีมจบนะต่อหน้านะทีม
ไหนอ่ะไม่เห็นมีใครยืน
ไม่เมื่อกี้ผมผม
หน้าผมเลย อ่าโอเคโอเคผมผมไม่เก็บแล้วผมไม่เก็บแล้วผมไม่เก็บแล้ว
ปล่อยครับปล่อย
ปล่อยแล้วครับเดินแล้วนี่ไงเดินแล้วนี่ไงเดินแล้วนี่ไง
ตลอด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 มามามาหน่อยมาเพิ่มหน่อย
มึงเจอคำหยาบ
จบแล้วพี่พี่
หมดแล้วพี่
หมดแล้ว
พี่อุ้ยผมกด
หมดได้
พอมือไม่พอมือ
ก็เหมือนเดิมครับ
โง่เหมือนเดิม
ก็อย่างที่นายบอกกับท่านนายพล
เฮียนี่ไม่รู้จักเสละเฮียนี่มึงเล่นเล่นกับเสนะมึ
อืมสันเส
เจอกูมึงด่าเยอะๆนะมึงด่าเยอะๆนะเดี๋ยวมึงจะได้รับคำหยาบกลับไปด้วย
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ไม่รู้จักเสตีซะแล้วมึงอืม
ไอ้เหี้ยสองทีนั้นอะว่าโดนลุงแทงหมดเลยนะเว้ยงั้นเลือดอ้วนไม่ลดเลยนะเว้ยเนี่ยก็โดนมีโดนหมัดแค่นิดนึงอะมีมีโดนหมัดแค่นิดเดียวอะมันล็อกอยู่แล้วมันล็อกอยู่แล้ว
นอนอ่ะคาบอาวุธอ่ะ
ยามโอเคค่ะใส่บินนะคะ
อืมมีเงินไม่รู้จะใช้ทำเหี้ยอะไรขอรถคันนึงไปปราบไปแต่งเล่นนี่มีไหมมีไอ้หย่อยดูดิ
ผมดูอยู่พี่มันล้อหมดมันล้อหมด